พยากรณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นคลิปรายปี นะคะ ก็ จะใช้ไพ่ห้าใบ นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้ว เจอเรื่องอะไรที่น่ากลัวนะ จะเปิดเพิ่มให้นะคะ จากห้าใบ แต่ถ้าไม่มีอะไรน่าสงสัย ไม่มีอะไรที่ น่ากลัวเหนือความคาดหมายนะคะ ก็ ก็ไม่เปิดนะ โอ้ เปิดมาก็โชคดีเลยอ่ะ น่าอิจฉาจัง เหมือนวันอะไรนะ วันพฤหัส ที่ได้พระพิฆเนศเศียรสีทอง อืม เศียรที่ได้ของคนเกิดวันเสาร์นะคะยินดีด้วยนี่นะคะ เป็นเศียร พระพิฆเนศนะคะเบอร์ที่หนึ่งนะโชคดีมากโชคดีมากนะคะแล้วก็นี้เก้าสิบสี่ เศียรของ เอ่อนิลพัฒน์นะคะน่าจะเห็นชัดอยู่มั้ง นะ ประวัตินิลพัฒน์นะคร่าวๆก็คือนิลพัฒน์นี่ก็คือเหมือนหนุมานทุกอย่างอ่ะมีเหมือนกันทุกอย่างแต่ว่าเอ่อกายจะเป็นสีดำ นะคะเราก็ชอบแกล้งหนุมานนะมีครั้งหนึ่งก็คือแกล้งตอนที่เขากำลังจะไปศึก เอ่อที่ให้หนุมานไปขนหินถมคลองถมแม่น้ำอะไรอ่ะนะคะแล้วก็คือนิลพัฒน์เนี่ยแกล้งนะแกล้งแบบเสร็จมั่งมาเสร็จมั่งหรือว่าแกล้งหาเรื่องสารพัดเนี้ยพอพระรามรู้ใช่ไหมพระรามก็เนรเทศไปอยู่เมืองขีดขิน นะคะแล้วก็คือให้แค่คอยส่งเสบียงให้เท่านั้นนะคะนี่ก็โดนลงโทษเพราะว่าฤทธิ์ฤทธิ์เยอะก็สู้กันเอาไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆนะคะคือคือสูสีกันทุกอย่างเลยนะคะส่วนอันนี้เป็นพระฤาษีอุตริ นะก็ที่ใครฟังคลิปอาจารย์บ่อยๆก็คือเออจะเล่าให้ให้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ คืออันเนี้ย เอ่อจะเป็น เหมือนหน้าลิงนะคะถ้าดูดีๆมันจะเห็นหรือเปล่า นะคะอ่ะก็คือ เขาจะมีสหายอะที่เป็นพระฤาษีหน้ากวางพระฤาษีหน้าเสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าสุดท้ายก็คือเขาเขา เหมือนว่านัดนัดมาเจอกันแล้วก็ ปู่หน้าเสือกับหน้ากวางเขาก็ทำน้ำมนต์ไว้นะทำน้ำมนต์ไว้แล้วทีนี้ เออเขาก็เสกหน้าหน้าตัวเองเนี่ยให้เป็นหน้าเสือหน้ากวางแล้วคือองค์เนี้ยฤาษีองค์เนี้ยท่านเห็นว่าเออ เป็นหน้าแบบเนี้ยอยู่เดิมๆอย่างนี้เลยก็ดีก็สวยดีสง่างามเสือก็น่าเกรงขามกวางก็น่างามเป็นทองหลามอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออแล้วแล้วแล้วทีนี้คือท่านเนี่ยเขาก็เลยขโมยขันน้ำมนต์ที่จะกลายร่างเพราะกลายร่างก็ต้องปู่แล้วเอาน้ำมนต์ไปไปล้างไปไปเสกใส่หน้าตัวเองอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาทำบริกรรมอะไรไว้แล้วไงแต่คนเนี้ยเขาไปขโมยน้ำสาดทิ้งซะนะพอทิ้งไปปุ๊บสองคนไม่มีน้ำมนต์ล้างหน้าไม่มีก็ติดอยู่ในกายนั้นเลยนะคะหน้าเป็นแบบนั้น ทีนี้สองคนก็โมโหก็เลยสาปคนนี้ให้หน้าเป็นแบบนี้ปกติก็หน้าเหมือนเหมือนเรานี่แหละนะแล้วก็คือสาปให้เป็นอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเรียกเป็นพระฤาษีอุตรินะคะแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยทั้งสามก็คือ คืออโหสิกรรมให้กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะก็ร่วมบำเพ็ญเพียรอะไรอยู่ในสำนักเดียวกันในในหุบเขาเดียวกันเหมือนเดิมนะคะนะก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันทีนี้ ในคำทำนายนะคำทำนายของ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย มีความโชคดีนะตั้งต้นภายในปีนี้ ถึงแม้ว่า ใครจะโชคร้ายก็ตามหรือใครจะรุ่งนอนก็ตามแต่คนวันเสาร์ อยู่ได้การค้าดีถึงถึงแม้ว่าถ้าคุณจะเป็น เอ่อเป็นการค้าย่อมๆหรือเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดนัดหรือเป็นร้านอาหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆหรือว่าเป็นร้านแบบแบบโจห่วยหรือเป็นร้านอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยก็คือธุรกิจจะอยู่ได้นะ คือธุรกิจจะอยู่ได้แล้วก็เหมือนกับ มียอดขายดีขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันจะมีแค่ ช่วงสะดุดประมาณกลางปีเท่านั้น ของคนเกิดวันเสาร์นะคะอาจจะมีสะดุดบ้างในช่วงกลางปีหลังพฤษภาไปนะนิดเดียวนะคะแล้วก็จะไปโดนอีกทีก็คือประมาณท้ายปีนะ อ่าโดนท้ายปีก็ให้ระวังเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ว่าสรุปโดยรวมภาพรวมๆในปีนี้ยังดีอยู่นะคะเอ่อก็ยังดี เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนี้นะคะดีอ่า ทำการค้าอะไรไปได้ธุรกิจไปได้นะ อืม แล้วก็ ส่วน เรื่องงานเรื่องงานที่บอกแล้วโอเคนะเงินเงินก็จะโอเคเหมือนกันแค่มันจะไปสะดุดทั้งงานทั้งเงินก็คือช่วงที่บอกไปสองช่วงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ในบางอย่างอะ ในภาพรวมของคุณปีนี้คุณจะต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะใจเย็นห้ามมีเรื่องกับใครเด็ดขาดเพราะว่าถ้ามีเรื่อง คนวันเสาร์น่ะถ้ามีเรื่องในปีนี้มีโอกาสขึ้นลงขึ้นศาลเลยนะ ถ้าสมมติว่า ตีกัน แบบไม่ถูกใจคนข้างบ้านอะไรเงี้ยคือปีนี้มันอาจจะแบบเจ้ากรรมนายเวรคนวันเสาร์มาแรงอาจจะปะทุปุ๊บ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 ทุกทีเคยทนได้ปีนี้ทนไม่ได้แล้วฉะแหลกเลยนู่นน่ะขึ้นลงขึ้นศาลไปโรงพักนะคะอ่าก็คือปีนี้คนวันเสาร์ระวังเรื่องคดีความนะเรื่องคดีความเรื่องเรื่องตีกันเรื่องอะไรแบบนี้นะคะคือให้อดทนหน่อยอะไรที่อดทนมาได้แล้วก็อดทนแล้วก็ให้อภัยกันเนี่ยเหมือนเหมือนปู่เนี่ยแหละ นะให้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 อภัยกันซะแล้วเพราะว่าตัวคุณมีความโชคดีอยู่แล้วถ้าคุณโดนเรื่องนี้มาขัดแล้วทุกอย่างมันจะ drop หมดเลยนะคะคือให้ระวังนะหนึ่งที่เตือนไว้ห้ามมีเรื่องมีราวกับใครเด็ดขาดห้ามมีปากเสียงทะเลาะวิวาทสองให้ลดวจีกรรมคนวันเสาร์จะเป็นคนที่ที่ที่มีมีมีจิตแข็งนะมีจิตแข็งแรงกล้าแล้วก็แล้วบางทีวจีกรรมก็จะแรงตามมาด้วย นะให้คนวันเสาร์ลดสองสิ่งนี้ นะคะให้ลดให้ได้แล้วทุกอย่างจะดีหมดบริวารรอบข้างจะดีหมดนะต้องลดวจีกรรมเพราะวจีกรรมจะสร้างศัตรูนะแล้วก็ลดเรื่องอารมณ์เรื่องความใจร้อนนะคะเพราะไพ่สรุปคุณได้ปู่ชีวกกับ ปู่ปัญปู่ปัญจสิงขรนะ คุณยิ่งจะต้องถือศีลเมื่อคุณได้ได้ได้เศียรปู่ปัญจสิงขรนี้นะคะคุณยิ่งจะต้องใจเย็นนะทำตามทำตามปู่นะประวัติปู่เป็นยังไงทำตามนั้นนะคะเพราะว่าปู่เคยเป็นคน นะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระภาวนานี่แหละอยู่ในศีลในธรรมนี่แหละจนได้บังเกิดไปบังเกิดอยู่บนชั้นฟ้าชั้นสวรรค์นะคือคนเกิดวันเสาร์ทำได้มันติดเรื่องอารมณ์อย่างเดียวที่ทำให้เราไม่บรรลุอะไรสักทีอย่างบางคนคนวันเสาร์บางคนอาจจะแบบเกือบจะบรรลุพระโสดาบันละมีนะ แต่ไปไม่ได้เพราะมันติดเรื่องอารมณ์ อารมณ์การโกรธการอะไรแบบเนี้ยนะมันทำให้เราแบบยังยังยังไม่บรรลุมันไม่ข้ามไปสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็นั่งสมาธิมานานมากแต่ทำไมมันไม่ได้สักทีก็เพราะมันติดมันติดเรื่องอารมณ์พอเราออกมาจากสมาธิเราเอาอีกแล้วใครมาพูดปะทุหูเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยคนเกิดวันเสาร์จะหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นน่ะยิ่งต้องดับอารมณ์ตรงนี้นะดับไฟเขาเรียกดับไฟข้างในให้มันมอดลงไปเลยนะคะเหมือนเป็นกิเลสอ่ะคือดับให้มันมอดเลยนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีหมดเลยเพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปีนี้จะโดนเนี่ยเจ้ากรรมชนิดเนี้ยมาตัด มาตัดรอนนะ เออเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดขึ้นนะอันนี้บอกบอกล่วงหน้านะอ่า แล้วก็ คนวันเสาร์ใครที่มีลูกลูกจะดื้อมากนะปีนี้ลูกจะดื้อจะดื้อเป็นพิเศษเลยแหละไม่รู้จะเป็นของขวัญพ่อแม่หรือเปล่าแต่จะดื้อมากเลยนะวิธีวิธีการที่ เอ่อ ให้ลูกเบาๆหน่อยเงี้ยอย่างบางคนวันเสาร์จะได้ลูกเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะนะจะหนักจะหนักเลยลูกจะดื้อมากนะอ่าคือ ให้ให้พยายามนะ ใส่บาตรเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกเรานะให้ใช้คำว่าสำเร็จแก่ บุญที่แม่ได้ใส่บาตรวันนี้ ให้สำเร็จแก่ ลูกของข้าพเจ้าชื่อนั่นนี่นี่นะก็บอกไปแล้วขอให้ลูกได้รับบุญแล้วเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กใจเย็นเป็นเด็กแบบว่าเอ่อเชื่อฟังสอนง่ายอะไรก็แล้วแต่คุณอธิษฐานนะคะทำแบบนี้ทุกวันคืนแผ่เมตตาทุกวันแล้ว คือแรงกดดันตรงเนี้ยแรงแรงที่แบบว่าลูกจะดื้อกับเราจะอะไรแบบนี้มันจะเบาลงแต่ทุกอย่างต้องใช้ความพยายามนะคะคนเป็นแม่ต้องพยายาม อันนี้ทำแล้วมันดีนะอ่าแล้วก็ใส่บาตรอธิษฐานให้ลูกแบบห่างไกลจากโรคระบาดอะไรก็พูดไปนะคะนะเขาจะแค่ดื้อดื้อในช่วงปีนี้คือเหมือนว่าบางทีลูกเราอาจจะต้องการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเปลี่ยนวัยอย่างเงี้ยจะวัยเด็กไปสู่วัยรุ่นวัยแล้วมันจะมีการดื้อนะมีพัฒนาการของเขานะคะนี่ให้อดทนหน่อยนะเพราะว่าได้เศียรได้เศียรนิลพัฒน์เนี่ยดื้อแน่นอนนะบริวารส่วนคนที่อะไรที่ทำงานใหญ่ๆก็คือบริวารก็จะก็จะเอาเรื่องปวดหัวนะเอาเรื่องปวดหัวเอาเรื่องแบบ เรียกว่าเป็นเรื่องมาฟ้องเราอะครับนู่นนี่นั่นมาฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าสร้างปัญหาให้เกิดในองค์กรหรืออะไรแบบนี้นะก็ลองฟังหูไว้หูนะคะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาดูแบบที่บอกไปเมื่อกี้นะมันก็จะช่วยได้ นะคะก็คือก็คือตัดสินอย่างอย่างเที่ยงตรงเที่ยงธรรมอ่ะนั้นเราก็จะไม่เกิดเรื่องอะไรในองค์กรนะคะนะมันจะมีเรื่องเกิดแน่ๆแหละแต่ถ้าทำแบบที่อาจารย์บอกว่ามันก็จะเบาลงนะคะ อืม ส่วนเรื่องการเดินทางนะคะ ชาววันพุธเดินทางได้นะ เดินทางได้ปลอดภัยไม่มีอะไรนะคะอ่าแล้วก็วันพุธจะมีโชคมีลาภด้วยนะปีนี้ ปีนี้โชคลาภจากการเสี่ยงของเออคนเกิดวันเสาร์สิ อ่าคนเกิดวันเสาร์นะวันเสาร์นะคะขอโทษด้วยไม่ใช่วันพุธนะคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี้ยจะมีโชคมีลาภแบบฟุกฟุกบ่อยมากนะคะแล้วเงินที่ได้มาจากเรื่องพวกเนี้ย จะต้องทำบุญทุกครั้งนะหนึ่งหนึ่งคือทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้ครูบาอาจารย์นะสอง เอ่อเอาเงินนั้นบำรุงบิดามารดา นะคะสามเอาไป ใช้หนี้ใช้สินหรือว่าต่ออาชีพตัวเองนะคะแล้วคุณคุณทำแบบนี้คุณจะได้อย่างเงี้ยทั้งปีจะได้มากได้น้อยคือคุณจะได้เรื่อยๆบางคนได้มาตั้งแต่ต้นปีก่อนคลิปออกแล้วด้วยซ้ำ นะคะก็มีนะอ่าส่วนคนไหนที่แบบสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆอ่ะมันจะได้เยอะ แต่ถ้าคนวันเสาร์ไหนขี้เกียจนะไม่ค่อยทำได้น้อย อันนี้อย่างลูกศิษย์อาจารย์ก็มีเขาถือศีลเขาสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนี้ก็เนี่ยก็เพิ่งจะได้กันไปเนี่ยแบบแบบเลยตรุษจีน นะเขาก็เขาก็ได้กันนะมาเกิดมาทุกงวดแล้วอืมนะก็ก็พยายามอันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลที่ใครสะสมมาแต่อดีตชาติเนาะจะมากน้อยหรืออะไรเงี้ยก็จะมีบุญในส่วนนี้นะคะ อืมแล้วก็คนเกิดวันเสาร์ก็ระวังญาติผู้ใหญ่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือว่า เจ็บไข้ได้ป่วย มันจะมีสองประเภทเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็รักษาหายอยู่ได้กับเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่อยู่ <laughs> อาจจะฟังแล้วแปลกๆแต่ไม่อยากจะพูดคำอื่นนะก็แบบหลีกเลี่ยงนิดนึงนะอ่าก็อันนี้ก็ เป็นไปตามวาระเนาะนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันนะคะเป็นไปตามวาระนะคะก็ให้ดูแลดีๆนะแต่ภาพโดยรวมแล้ววันเสาร์โอเคอยู่นะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอาจารย์ขอฝากช่องใหม่ไว้ด้วยนะคะช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะก็รบกวนไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ที่ช่องนู้นไว้ให้หน่อยนะคะแล้วก็พวกคลิปรายเดือนก็คือจะไปลงที่นู่นนะส่วนพวกคอนเทนต์คาถาหรือเก็บความรู้อะไรต่างๆจะมาลงที่ช่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ใครสนใจไปทริปที่กาญจนบุรีกับอาจารย์สองวันหนึ่งคืนในเดือนพฤษภาคมรับแค่สิบสองท่านเท่านั้นแล้วในมีการเปิดไพ่เช็คดวงให้สอนนั่งสมาธิฟรีหน้ากากอนามัย face shield แอลกอฮอล์ผ้าเย็น snack box นะคะแล้วก็อื่นๆให้อีกนะคะใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้ที่แอดมินเลยค่ะ